สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ครับผมก็มาลงเฟียตำนานคนเดียวนะครับ โดยใช้ปืนสไน Hide the Sun นะครับ เป็นปืน 8.5 ดาวนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับผม ปืนนี้เป็นปืนสไน 8.5 ที่คิดว่าน่าจะแรงนะครับ ในระดับหนึ่งเลย เฉพาะในโหมด PVE นะ PVP ผมไม่แน่ใจแต่ว่ายิงนัดเดียวมันก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทะลุดีเท่าปืนบาเลตไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันทะลุทั้งคนทั้งกำแพงเลยนะ ไปยิงเลยครับผม กดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ ยิงเร็ว แต่เร็วได้แค่นี้แหละ มันเร็วมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นอกจากว่ามีตัวใหม่มาหรือว่าเป็น skin มาใหม่นะครับ ประมาณนั้น โอเค กดเติมกระสุนด้วยนะครับ กระสุนให้มาก็200 กว่านะครับ ยิงไปเลย ยิงอุ้ยยิงไม่โดนเผินเลย แตก เดี๋ยวรอมันมากันเยอะๆก่อน ทำไมรู้สึกว่าผมยิงแล้วกระสุนมันไม่ลดเลยวะ น่าจะเป็นเพราะว่า skill สัตว์เลี้ยงแหละนะครับ ยิงไปเลย มา บอสมาละ ก็แค่บอสโง่ๆครับ ออกมาเลย3 ตัว 3 ตัวง่ายๆชิวๆครับ เดี๋ยวยิงเลยนะ ยิงเลย ยิงทะลุไปครับ ควันขึ้นแล้ว โอ้ยจะตาย ต้องปั๊มเลือดครับ ปั๊มเลือดตลอด ตายหาแน่พวกมึง เจอสไนตัวแรงกูเข้าไป เดี๋ยวมองไม่เห็น แตก2อ้าว ไม่ใช่แตก2ดีกว่า แต่เนี่ยแตก2แน่นอน ไม่ตาย โอเค จะเอาแบบทะลุแล้วแตกพร้อมกันซะหน่อย แม่งไม่ได้ งั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอตัวพวกนี้มาเยอะๆครับ เพราะว่า ไอ้ปืนสไนตัวเนี้ยมันยิงออกมาเป็นระเบิดไงนะครับ เวลามันอยู่ด้วยกันมันตายหายแล้ว เดี๋ยวผมลองดูนะ ยิงนัดหนึ่ง ยิงนัดหนึ่งก็เหลือ4 ตัว ตายหาหมด เรียบ บอกเลย มาเดก็มาเด มายิงบอสกันเลยครับ ยิงไป ยิงไป แล้วค่อยยิงตัวตรงพื้นครับ แม่งเยอะละ ยิงไปเลยครับ จะตาย มันพุ่งมาแล้ว เดี๋ยว ยิงไม่โดน ตายหาหมด โอ้โห รัศมีโคตรกว้าง หมดก็เฮียแล้ว เหลืออีก2 ตัว ลืมดู โอ้ย ผมจะตาย ฮิวเลือดก่อน ยิงไป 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 เฮ้ย แตกดิวะ ตายแตก แตก โอเค รอบที่4ครับ รอบนี้ ชิวๆ เฮ้ย กระตุกอะไร เฮ้ย เวลาผมสลับทำไมมันรู้สึกว่ามันกระตุกวะ ก็ไม่นี่วะ เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อน มอนแม่งเยอะจัด นี่เลย ไอตัวหลังแดงนี่ยิงหัวแม่งก็ทะลุหมดอะ ไม่ใช่อะไรหรอก ของจริง อ่ะแตก ยิงเลยครับยิงบอสก็ทะลุด้านหลังนะ เพราะว่ามันทะลุตัวคนไง มาเด้มาเด้มาเด้ ตายห่าไปกูอาจจะตายไอ้เหี้ยตายเลย ปั๊มเลือดไม่ทันเอ้ยเกิดข้างบนด้วยสวยดีอย่างงี้ ยิงเลยครับผม นัดละ 1,044 ยิงเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็ตายเอ้าลงมาทำไมเนี่ย ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย ตายหาไปมึง ขึ้นสวรรค์ โอ้โหท่าตาย ใครทำวะเนี่ย <laughs> ใครทำโมเดลตอนตายวะเนี่ย บอสใหญ่ของเรามาแล้ว บอสใหญ่มาแล้ว พลังโจมตีของผมตอนนี้ใกล้จะคูณ20แล้ว ยิงไปเลยครับผม มันน่าจะมีปืนพกที่สามารถ bug ยิงเร็วได้เหมือนปืน Slayer เนาะ จะได้แบบว่าเอามา bug กับปืนหลักอย่างเงี้ยคงมันน่าดู แต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่หรอกครับมันอาจจะมีปืนแบบในแนวนั้นก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนตอนนี้มัน ยังไม่มีไง เดี๋ยวนะถ้าเกิดผมหลบอยู่หลังกำแพงมันยิงทะลุเข้าเท่าไหร่วะตอนนี้ 1,096 ใช่ไหม โอ้ ลดไปตั้ง100กว่า ไม่เอาดีกว่า ยิงอย่างนี้ก็ได้ ก็มาดีครับยิงไปเรื่อยเลย แรงนะเนี่ยปืนเนี่ยเดี๋ยวนะกำแพงชั้นนี้ได้แหละ โอ้โห ยิงแบบธรรมดาดีกว่า ยิงไงก็ได้อย่าให้มันแบบ damage ใส่เราอะนี่เล็งประมาณนี้ไอสัตว์โดนเหมือนกันนี่หว่าเฮีย อุ๊บกระโดดหลบ เหมือนจะปลอดภัยนะแต่ถ้าเกิดนั่งย่อน่าจะไม่โดนคิดว่านะแต่ว่ามันไม่แรงอ่ะ มันไม่แรงเท่ากับว่าโดนตัวเน้นๆหรอก ยังไงโดนตัวเน้นๆมันก็แรงกว่าทุกคน ทำไงไม่ให้มันแบบ พ่นน้ำแข็งใส่เราได้วะ โอ้โห ต้องหลบอย่างเดียวเลย หลบข้างหลังนี้ได้ไหมจะโดนปะวะ ลอง ตอนนี้คือยิงโดนตัวมันนะแต่ว่าถ้าเกิดมันยิงมาหาเราไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ต้องลองดู ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่เฮียเนี่ยโดนแน่นอน ปึ๊บ โอ้หลบไปพ้นด้วย ยิงไปเลยครับ โอ้โหโดนไอชิบหายโอ้โดนหนักด้วยเจ็บเลยกู ยิงไปเลย จนกว่ามันจะ Fear of Death อ่ะ เดี๋ยว Fear of Death ไปยิงใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บั๊กระเบิดเลยนะใช้ปืนยิงอย่างเดียวเลย ยิงไปเฮ้ยโอ้โหนึกจะมาก็มาไอ้เหี้ย นี่ครับยิงเข้าไปด้านในเลยครับ ด้านในนี้เปรียบเสมือนเป็น ส่วนหัวของมันประมาณนั้นมั้ง นะครับ ใกล้จะตายแล้วเอ้ยเฮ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 ้ย เอ้ยขยับตัวไม่ได้ตายแน่กู อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย ปึ๊บ ยิงไปเฮ้ยมาอีกแล้วเวนเอ้ย ยิงนะครับ ยิงด้านในเลย โอ้ยยิงไม่โดนใจกลางมันยิงไม่โดนหัว แตก ยิงต่อไปครับยิงต่อไป รอให้มันปล่อยมารอบนึงผมจะยัด skill Z นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะปล่อยมาให้ผมทันหรือเปล่านะ ทันก็ดี ตอนนี้คือผมติดน้ำแข็งครับ ติดน้ำแข็ง ปล่อยมาโอเคมันปล่อยมาแล้วนี่ครับยัด skill Z เลย มันจะได้ยิงไวๆ ยิงไปนี่นี่นี่ เอื้อตายกู ยิงไหมครับตอนนี้พลังโจมตีคูณ20ยิงเข้าทีก็ 1,200 อ่ะ เอ้าไปโดนตัวอะไรเข้าวะเนี่ย ยิงเลยครับ ยิง เอ้ยไม่โดน ยิงไม่โดนเฮียโอเค โอ้โหระเบิดจนถึงนี่เลยเหรอเกินไปเปล่า แสดงว่าแม่งแรงจริง ยิงเลยครับยิงยาวเลยครับ มันปล่อยมอนมาอีกแล้ว ปล่อยมอนมาแล้วทำไมอ่ะ ก็ยิงเคลียร์เลย ยิงไปยิงไป แค่นี้ก็เหลือๆเอ้ยยิงไม่โดนตัวหลังวะ ใกล้จะตายหาแล้ว ยิงไปครับโอ้ยเมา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  เมาครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมันมาเยอะเกินที่จะควบคุมมันนะครับเดี๋ยวใช้มีดจบเกมเลย ไอสัตว์กูว่ากูต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้วครับผมเคลียร์มอนโอเค ยิงบอสต่อครับ Fear of Death มาหน่อย Fear of Death มาหน่อย ยิงเหมือนมันลดทีละเท่าไหร่วะต้องยิงประมาณ3นัดอะประมาณต่อเลือด 1% อะ อันนี้แม่งกูยิงไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวมีดหมุนปั่นอยู่แถวๆมุมแล้วกัน แค่นี้ก็น่าจะหมดแล้วหลังแดงอะเคลียร์ยากเพราะมันอึดไง ยิงไปเลยครับ ใกล้จะตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยเมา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  มากระทืบเท้าดิมาตายแน่ของจริง โอ้โหไม่แตกวะอึดชิบหายเลย เลือดนิดเดียวแต่แม่งไม่ตายผมเว้ย โอเคก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า